เล่นอะไรไร้สาระ
น้ำแค่อยากจะทดสอบดูนะคะ ว่าคุณหลับจริงหรือเปล่า
นี่มือถือฉันนี่
ไม่ใช่ค่ะ เครื่องนี้ของน้ำของคุณอยู่โน่น เห็นไหมคะ น้ำอ่ะ ซื้อตามคุณเองละค่ะ น้ำปลื้มคุณมากนะคะ
ทำอะไรเป็นเด็กๆไปได้ พี่ปริม
คุณรับเถอะค่ะ
ฮัลโหลครับ
เอ่อ นั่นใครคะ
ผมกวินไงครับก็พี่ปริมโทรหาผมไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว เบอร์คุณกวินเหรอคะ พี่จะโทรหายายน้ำอะค่ะ ขอโทษทีนะคะแต่โทรผิด
สงสัยกดผิดแล้วครับพี่ปริม นี่เบอร์กวินครับ แค่นี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวค่ะคุณวิน พี่มีเรื่องด่วนจะคุยกับคุณวินพอดีอะค่ะ เรื่องคุณพิมพ์ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณวินคะ เบอร์ยายน้ำก็ถูกแล้วนี่
ขอโทษด้วยนะคะ เราคงบอกหมายเลขห้องพักของแขกไม่ได้จริงๆค่ะ
มือถือคุณพิมพ์ดาวอยู่ที่คุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้ามให้มือถือคุณพิมพ์ดาวใครเด็ดขาด ผมเป็นผู้จัดการเขาเอง ผมกำลังจะมาที่โรงแรมนะครับ
เขาเล่นบ้าอะไรของเธอ
คุณหยิบโทรศัพท์ผิดเครื่องเองอะ มาโทษน้ำได้ยังไงล่ะคะ
ถ้าเธอไม่ซื้อโทรศัพท์เหมือนฉันตั้งเสียงเรียกเข้าเหมือนฉันฉันจะหยิบผิดได้ไงฮะ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ถ้าพี่ปริมเขาเอาไปบอกพิมพ์ดาว เธอจะทำยังไง
งั้นเราก็บอกพิมพ์ดาวไปเลยไหมคะ ว่าน้ำอะ เป็นเมียคุณแล้ว
น้ำ
น้ำล้อเล่นนะคะ แค่มีคุณอยู่ข้างกายน้ำอะ น้ำก็พอใจแล้วล่ะค่ะ
คุณคะ คุณคะ คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะคะดิฉัน
เดี๋ยวน้ำไปดูให้นะคะ
คุณรบกวนลูกค้าของเรานะคะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ตายแล้ว นี่ทำไงดี คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
งั้นเราแยกกันเลยแล้วกันนะ เรื่องเอกสารล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ น้ำอ่ะจะดูแลให้คุณอย่างดี ตราบเท่าที่คุณดีกับน้ำ
ต้องหลอกตัวเองซ้ำๆต้องอยู่อย่างคนช้ำช้ำที่ทำได้แค่รักเธอ เพียงแค่ในใจ อยากบอกให้เธอรับรู้อยากบอกว่าฉันรักเธอ แต่มันช่างดูแสนไกล